สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม พบกับ channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมในด้านการงาน การเงินสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สำหรับเรื่องราวของความรักนะคะ เก๋จะทำคลิปแยกคนความรักเจาะลึกออกไปโดยเฉพาะเลย ยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ อยากให้เพื่อนๆยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าทราบลัคนาตัวเอง แต่ถ้าไม่ทราบแต่มีเวลาเกิด สามารถเข้าไปใน Google นะคะ เขาจะมีเว็บไซต์ให้เราคำนวณหาลัคนา แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่ชัดนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดค่ะ ทำใจให้สบายๆนะคะ ก็ยึดตามหลักราศี ราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ พอเปิดไพ่มานะคะ ต้องบอกเลยนะว่า อันดับแรกเนี่ย อิจฉาคนลัคนาราศีกุมนะคะ ไพ่ดีๆนะคะ ขึ้นมาอย่างมากมายทีเดียว แล้วก็ด้วยการด้วยอิทธิพลการโยกเกณฑ์ของดวงดาวด้วยจะส่งผลให้ในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีกุมค่อนข้างจะแฮปปี้มากๆเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะ แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องหนึ่งก่อนบอกไว้เลยก็เรื่องของความหงุดหงิดอารมณ์ของเราด้วย อาจจะเป็นเรื่องของอิทธิพลนะคะ เนื่องจากในเดือนนี้นะคะ ดาว ดาวพุธนะคะ กับดาวอาทิตย์ทับลัคนาราศีกุมอยู่นะ แต่มันมีสิ่งดีก็คือดาวพฤหัสเนี่ยขยับเขยื้อนขยับขยายไปอยู่ในภพที่เก๋บอก ภพลาภะภพโชคลาภเงินทองความสำเร็จ แต่ทำไมถึงต้องให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ เพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะก็คือความเร่าร้อนรุ่มร้อน คุณอาจจะเจ้าอารมณ์นิดนึงหงุดหงิดง่ายนะ ตามสภาวะอากาศที่เป็นอยู่ ใครมากระตุ้นอะไรนิดนึงขึ้นนะคะ มีขึ้น หรือว่าอยู่ดีๆเดือนนี้จะรู้สึกมีอีโก้เยอะนะ เหมือนกับคุณพร้อมจะคืออะไรมา คือเป็น เป็นเขาเรียกว่าเจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดน่ะนะ เดือนนี้ต้องระมัดระวังใครที่มีพื้นฐานนิสัยเป็นคนขี้หงุดหงิดอยู่แล้ว อารมณ์ขึ้นง่ายอยู่แล้วนะ เดือนนี้นะบอกแล้วดาวอาทิตย์ทับลัคน์ก็ต้องพยายามทำใจให้เหมือนปล่อยวางนะคะ อย่าไป เจ้าอารมณ์มากนะ อย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปจิตตกอะไรง่าย อย่าให้อะไรมากระตุ้นเราง่าย เราอาจจะต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็ปล่อยผ่านไปค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้นะคะ การที่ดาวพุธกับดาวอาทิตย์ทับลัคน์เนี่ยส่งผลนะ ดาวพุธก็คือดาวแห่งการติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆ ใครก็ตามแต่นะคะที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ อาชีพเกี่ยวกับการพูด การเจรจาการสื่อสาร การติดต่อนะ ผู้คน การขาย ฝ่ายขาย คนกลาง เอเจนต์ นายหน้าต่างๆนะ หรือต้องมีต้องเกี่ยวกับการพูด อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เดือนนี้ละ ธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างดี จะพบช่องทางในการทำมาหากินนะ ไปติดต่อกับใครก็ได้รับการเกื้อหนุนอุปถัมภ์ส่งเสริมนะคะ คือติดต่อถูกช่องถูกทางนะ พูด พูดอะไรก็แล้วแต่จะเป็นคุณกับตัวเอง แต่ถึงต้องบอกไงคะว่าให้เลือกพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ อ่าแล้วก็ คือเขาเรียกว่าโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับวงการ ไอ ที โซเชียลออนไลน์งานเน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเดือนนี้ธุรกิจจะส่งผลของเรื่องราวของความสำเร็จนะคะ หรือถ้าใครอยากจะแตกลายธุรกิจอะไรใหม่ๆออกไปหรืออยากเอาธุรกิจของเราเข้าไปในโลกออนไลน์โลกโซเชียลซึ่งตอนนี้ก็หลีกหนีไม่พ้นอยู่แล้วเดือนนี้ทำได้ดีและจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีๆนะคะ หลายๆท่านอาจจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆธุรกิจเสริมนะช่วงนี้ก็เป็นจังหวะเวลาที่ช่วงนี้ดาวเดินดีมากเลยค่ะคือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเหม็งมากทีเดียวนะ นอกจากนั้นแล้วนะคะในเดือนนี้หลายๆท่านนะคะจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเลื่อนขั้นมีการอาจจะมีหลายๆท่านอาจจะได้รับการปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครรอคอยข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องการปรับตำแหน่งอะไรอยู่เนี่ยเดือนนี้ถือว่าจะส่งผลดีกับคุณอย่างมากสิ่งที่คุณเพียรพยายามสร้างสมบุญบารมีทำมานะจะได้รับการตอบรับและตอบสนองนะ หรือใครคิดจะไปสมัครสอบสมัครแข่งขันอะไรในช่วงนี้นะคะไพ่ดีขึ้นมาทำได้เลยค่ะเป็นจังหวะเวลาที่ดีมีโอกาสที่คุณจะจับต้องความสำเร็จได้อย่างดีนะคะอย่าได้อย่าได้คิด คิดท้ออย่าได้ไม่มั่นใจตัวเองนะดาวเดินดีจังหวะเวลามาแล้วนะคะความสำเร็จต้องมาสู่คุณแน่ๆค่ะหรือใครอยากจะเหมือนกับเล็งๆไว้นานแล้วอยากจะเริ่มงานใหม่สมัครสอบงานใหม่อย่างเงี้ยหางานใหม่ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เดือนนี้ทำได้นะคะอย่างดีทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์นะที่จะต้องเขาเรียกว่าไปเติบโตในหน้าที่การงานนะคะอาจจะได้ไปอยู่ในเขาเรียกว่าหรืออาจจะได้รับการเขาเรียกว่าต้องไปอาจจะได้เหมือนกับได้รับมอบหมายงานให้ไปดูงานต่างจังหวัดหรือไปคุมงานสาขาต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งอาจจะต้องมีเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศทีเดียวนะจะเป็นการให้ไปดูแลโปรเจกต์หรือไปดูแลมอบหมายงานอะไรต่างๆนะหรือโครงการงานอะไรต่างๆซึ่งการไปครั้งนี้จะส่งผลถึงความสำเร็จมาสู่คุณอย่างดีเลยนะคะ หรือว่าใครที่ต้องไปติดต่อกับต่างประเทศนะเดือนนี้งานที่ต้องติดต่อต่างประเทศติดต่อกับผู้คนหรืองานที่ต้องเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยต้องบอกว่าหรือการเดินทางการ คือเป็นคือไปแล้วดีอ่ะจะจะพบจังหวะโอกาสแล้วเวลาที่ดีๆนะคะ ต้องเห็นเด่นชัดอีกอย่างหนึ่งใครรอคอยข่าวเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญาอะไรมานะเดือนนี้มีสิทธิ์มากเลยนะที่มันเคยช้าเคยเลทมาเดือนนี้จะมาเลยทีเดียวค่ะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกอย่างของชาวลัคนาราศีกุมจะต้องแลกมานะคือต้องเดือนนี้คุณจะต้องเหนื่อยเป็นพิเศษเพราะว่าเหมือนคุณขยับแบบขยับเรื่องงานขยับเรื่องธุรกิจขยับเรื่องความรับผิดชอบนะบางคนอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ปรับตำแหน่งเดือนนี้แต่เหมือนได้รับการมอบหมายจากหัวหน้าเราผู้บังคับบัญชาเราให้เราไปดูงานคุมงานแทนแต่เหมือนกับคุณไปเถอะเหนื่อยหน่อยอะไรหน่อยแต่คุณจะส่งผลถึงการขยับปรับเปลี่ยนถึงทั้งเรื่องของตำแหน่งและเรื่องเงินของคุณได้ในอย่างในอย่างในอนาคตในอนาคตนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะแลกมาด้วยความเหนื่อยนิดนึงอาจจะเสียเวลาเขาเรียกว่าเสียชีวิตเวลาส่วนตัวไปแต่ว่าคุณจะจับต้องความสำเร็จได้นะคะไปเนี่ยคือเป็นการส่งผลถึงลาภผลของคุณในอนาคตละค่ะ แต่เดือนนี้นะคะต้องบอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะ งานที่ทำที่เกี่ยวกับเป็นทีมใครทำงานเป็นทีมเวิร์กงานเป็นทีมเดือนนี้ดีนะงานคุณจะเป็นไปตามเป้าหมายเป้าประสงค์ลูกน้องบริวารของคุณเนี่ยจะเขาเรียกว่าส่งทำงานให้กับคุณอย่างดีเขาบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งนะเพราะว่าราการที่ราหูย้ายคราวนี้ย้ายเมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เนี้ยส่งผลที่ดีกับชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องของบริวารว่านเครือนะต่างๆนะคือจะได้รับการตอบสนองจากลูกน้องนะบริวารทีมเวิร์กจะช่วยทำให้งานของเราประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะคะหรือใครก่อนหน้านี้ติดขัดเรื่องลูกน้องนะลูกน้องไม่พอคนไม่พอเดือนนี้คุณจะได้รับเขาเรียกจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพนะกับคนเก่าที่ออกไปหรือใครก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าลูกน้องคนไหนไม่เหมาะสมกับงานเราอาจจะมีการเคลียร์คนเก่าออกไปแต่จะได้รับคนใหม่ที่เข้ามาได้อย่างดีหรือถึงอาจจะไม่ต้องมีคนใหม่แต่ทีมงานที่มีอยู่ณปัจจุบันจะเป็นทีมงานที่มีคุณภาพทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จค่ะ ทีนี้สิ่งที่เห็นเด่นชัดอีกเรื่องนึงนะคะที่เป๊ะปังอลังการมากก็คือเรื่องของการเงินน่ะแหละก็บอกว่าแล้วแล้วดาวพฤหัสขยับไปอยู่ในภพของลาภผลนะโชคลาภต่างๆของชาวลัคนาราศีกุมเดือนนี้เงินเดินดีมากๆเลยนะคะเงินนี่เลอเลิศมาก perfect มากๆนะต้องบอกธุรกิจการงานใครจะเป็นเจ้าของธุรกิจการงานต่างๆจะส่งผลถึงความสำเร็จในเรื่องของการเงินมาให้คุณนะเหมือนเช่นอย่างที่บอกใครรอคอยข่าวเซ็นเอกสารสัญญาอยู่เดือนนี้มาแน่หรือใครรอคอยเงินที่ช้าที่เลทหรือบางคนรอคอยเงิน เงินแบบเขาเรียกว่าเงินเงินจากการเงินจากการทำงานเดือนนี้จะมาสู่คุณนะเขาเรียกว่าการเงินจะมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ หรือบางคนบอกอ้าวฉันทำงานประจำก็จะได้รับแต่เงินเดือนอย่างเดียวมันจะมีเงินอะไรเข้ามาอีกล่ะก็จะเป็นรูปแบบของบางคนอาจจะได้เงินจากคนอุปถัมภ์เงินจากครอบครัวเงินจากคู่ชีวิตเดือนนี้มันจะมีเข้ามานะคะบางทีคุณไม่นึกไม่ฝันอ้าวอยู่ดีๆเดือนนี้แฟนเอาเงินมาให้หรือที่บ้านแบ่งมรดกส่วนหนึ่งมาให้เราหรืออยู่ดีๆคุณได้เงินจากครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะหรือใครก็ตามแต่นะธรรมดาช่วยเหลือคนไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่อยู่ดีๆเดือนนี้เขาให้ผลตอบแทนกับคุณอาจจะเป็นของมีค่าเป็นเป็นทรัพย์สินเป็นเงินมามันจะได้มาในเดือนนี้โดยที่คุณไม่นึกไม่ฝันไม่คาดฝันด้วยนะ ใครก็ตามแต่นะคะมีปัญหาเรื่องภาระคงค้างหนี้สินเก่าๆเดือนนี้คุณจะสามารถปลดเปลื้องพันธนาการเหล่านั้นไปได้เพราะเหมือนรู้สึกคุณจะจัดระบบระเบียบเรื่องการเงินได้อย่างดีนะเดือนนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจริงๆก็ไม่ได้อยากจะแนะนำนะแต่ด้วยด้วยของดวงดาวของการเงินเดินดีเดือนนี้ก็อาจจะมีลาภผลโชคลาภจากทางการเสี่ยงด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะก็ แล้วก็หรือใครรอเงินปันผลเงินประกันนะคะเงินตกเบิกเงินที่มันช้าเลทหรืออะไรที่ตามแต่ที่มันช้ามันเลทมาเดือนนี้มันจะมาสู่คุณแน่ๆค่ะนะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกุมนะคะต้องบอกว่าดาวการเงินเดินดีจริงๆนะแต่ก็บอกแล้วหลายๆคนอาจจะต้องมีหนี้สินภาระเก่าๆที่ยังต้องเอาไปเคลียร์นะคะแต่สำหรับท่านใดที่ไม่ได้มีเรื่องราวเหล่านั้นต้องบอกโหจับจ่ายใช้สอยใช้คล่องบางคนเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำก็เดือนนี้ละค่ะหรือหลายๆท่านอาจจะเอาเงินที่มีไปลงทุนต่อยอดเงินเงินต่อเงินให้มันเพิ่มผลผลิตผลผลิตของผลกำไรขึ้นมาอีกนะ ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเดือนนี้นิดนึงนะคะจริงๆด้วยสุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยภายนอกโอเคหมดแต่คุณระวังเรื่องความเครียดบางทีความเจ้าอารมณ์ของคุณมันก็ทำให้คุณหงุดหงิดเครียดง่ายนะซึ่งจะไม่ค่อยดีกับ ระวังปัญหาสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือใครมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเดือนนี้ก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพของท่านเหล่านั้นเป็นพิเศษนะคะเท่านั้นเองค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของชาวลัคนาราศีกุมขอโปรยหัวนิดนึงสำหรับเรื่องราวของความรักความรักเดือนนี้นะเขาเรียกว่าเป็นรักแบบกรุบกริบใครเป็นคนโสดมีโอกาสเจอรักแบบกรุบกริบนะรักแบบกรุบกริบเป็นยังไงยังไงไปติดตามชมกันได้นะคะในคลิปของความรักนะคะ ก็ขอจบการพยากรณ์เรื่องราวของชาวลัคนาราศีกุมเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านที่มาดูใหม่ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกับอย่าอย่าลืมกด see first หรืออะไรก็แล้วคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ใครอยากเป็นกำลังใจให้เก๋นะฝากแชร์คลิปของเก๋ให้เพื่อนๆของคุณได้มีความสุขร่วมกันด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ